สวัสดีครับ ผมติ๊กครับ มาจากนาจรวย จะบินไปทำงานเกาหลี สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับในโรงงานกิมจิ เงินเดือนก็สองล้านห้าแสนวอนครับ
เริ่มต้นเรียนภาษาคุณติ๊กเรียนที่ไหนใช้เวลาเรียนประมาณเท่าไหร่คะ
เดือนกุมภาครับ เรียนที่โซวอนอุบล เรียนกับอปามครับ การเรียนก็เรียนเรียนสนุกครับ เพื่อนร่วมห้องก็ดีครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน เรียนเรียนง่ายครับ ช่วงสอบก็ท่องคำศัพท์ให้เยอะๆครับ ถ้าเราจำศัพท์ได้เยอะเราก็ง่ายครับ พอสอบทักษะเสร็จประกาศรายชื่อออกมาก็ดีใจครับโล่ง
สอบภาษากับสอบทักษะอะไรยากกว่ากันคะ
สำหรับผมผมว่าสอบภาษา เพราะว่าทักษะเราติวติวเข้มครับติวดี
อืม ใช้เวลานานไหมคะในการรอนายจ้าง
สามเดือนครับ
ประมาณสามเดือน
ครับผม
หลังจากได้นายจ้างเสร็จปุ๊บจนถึงขั้นตอนวันบินเราออกค่ะใช้เวลาโดยรวมประมาณเท่าไหร่
ประมาณหกเดือนครับ
ประมาณหกเดือน
วันบินออก ครับผมฝากถึงสำหรับใครที่สนใจครับ น้องๆสามารถมาเรียนได้ครับ เรียนเรียนไม่ยากครับสำหรับผมผมไม่รู้